โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ครับ เริ่มจากศูนย์ครับ จนพอปิดเปิดโตได้เอาแบบละเอียดยิบเลย จะมีจำนวนตอนเยอะมากนะครับ ไปโหลดบน GitHub ได้ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ มันจะสอนวิธีการโชว์รูปภาพหลาย ๆ รูป บนตัว Alert Dialog แล้วก็สามารถสลับรูปไปมาได้ มันก็เลยว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ซี เราทำอะไรครับ เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android iOS ส่ง requirement มาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราช่วยทำราคาเข้าไปให้ครับ เช่นเดียวกันครับ เรามีtraining ด้วยทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือจะให้เราไป onsite สอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ ส่งจำนวนคนและหัวข้อที่คุณอยากให้เราปั้นทีมขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำคอร์สเฉพาะทางไปให้ครับ เช่นเดียวกันครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ รีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk สามารถทำการบันทึกวิดีโอได้ด้วย ข้อดีของจุดนี้คือว่าเราสามารถที่จะทำการเรียนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีมได้ ไม่มีคนอื่นมาปนครับ นอกจากทีมของคุณหรือตัวคุณเองครับ เรียนกัน เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็น สอง วันครับ หาเวลาว่าง สอง วันแล้วทักบอกมาสเตอร์ เดี๋ยวเราจะการเลือกวันให้ลงให้ให้ครับ โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ครับ เริ่มจากศูนย์ครับ จนพอปิดเปิดโตได้เอาแบบละเอียดยิบเลย จะมีจำนวนตอนเยอะมากนะครับ ไปโหลดบน GitHub ได้ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ มันจะสอนวิธีการโชว์รูปภาพหลาย ๆ รูป บนตัว Alert Dialog แล้วก็สามารถสลับรูปไปมาได้ มันก็เลยว่าครับ จากวิดีโอตอนแล้วเราทำสิ่งนี้ไว้นี่ครับ ถ้าเราการกดที่ list product มันจะทำการโชว์แบบนี้เนี่ยครับ list product เห็นไหมครับ โชว์แบบนี้ โชว์แบบนี้นะครับ หรือโชว์แบบนี้ get ไหมนะครับ แต่ในโจทย์บอกว่าครับ ที่ทำการดีไซน์ไว้เนี่ย รูปภาพเนี่ยจะมีไอคอนข้างล่างที่เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไว้ ถ้ากด หนึ่ง ได้ หนึ่ง กด สอง ได้ สอง กด สาม ได้ สาม กด สี่ ได้ สี่ ง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราทำมาทำ Control Panel ด้านล่างก่อน วิธีการง่ายมากครับ มาเริ่มกลับมาที่ตัวนี้ครับจำได้ไหมครับคราวแรกเราทำสิ่งที่ชื่อว่า Show Alert ไว้ จะมี list type ก็คือส่วนนี้ list type คือส่วนนี้ นี่คือ list type ส่วนสองครับ ก็จะเป็นนะครับ show title list type แม่มันอยู่นี่รูปแบบนี้ อ่ะ นี่คือ show นี่คือส่วนของ case ทั้งหมด image นะครับ นี่คือส่วนของ content นะครับ โอเค คลิกขวาเปิด comment ครับ มันก็จะวางวัตถุจากบนลงล่างครับ เคอร์เซอร์วางตรงนี้เอาไหมเอาเอาตัวมาดีกว่า ดูนะครับมันเอาเคอร์เซอร์วางอยู่ตรงสิ่งนี้ ล้อมมันด้วย คอลัมน์ครับมาครับนี่ล้อมด้วยคอลัมน์แล้วเอาใหม่นะครับล้อมด้วยคอลัมน์ปุ๊บทีมก็กด reload ใหม่ให้เห็นไอเดียครับ พอคุณล้อมด้วยคอลัมน์เนี่ยคอลัมน์เนี่ยมันจะใหญ่มากเพราะอะไรครับคอลัมน์ถูกออกแบบมาให้สูง ให้มีค่าเป็น max นั่นหมายความว่ามันต้องกำหนดค่าคอลัมน์ใหม่ให้มีค่า main main axis size เป็นอืม เป็น main ครับ main axis size แบบ min ครับ แบบ min คืออย่างนี้ตัวคอลัมน์เนี่ยจะมีค่าที่ชื่อว่า property ชื่อว่า main axis size default เนี่ยจะเป็น max คือจะเป็นสูงๆยาวๆแบบเนี้ยนะครับฉันกำหนดให้มันเป็น min ซะเพื่อให้มันมีขนาดสูงเท่ากับวัตถุที่มันล้อมรอบครับดูใหม่นะครับ มาสเตอร์จะอธิบาย ดูนะครับฉันกดที่ reload ใหม่ ทีนี้กดที่ตัวของลูกสุนัขใหม่ครับเห็นไหมครับมันก็จะสูงเท่ากับล้อมรอบแล้ว ทำไมครับแม่อยู่นี่ลูกอยู่นี่มันต้อง cursor ล่างๆครับฉันจะใส่ไอคอนที่มันคลิกได้ครับมันเรียกว่า icon icon b boy icon button ครับ on press ได้อะไรยังไม่รู้ครับใส่เป็น arrow function ไว้ก่อนวงเล็บแล้วก็ปิดกาไว้ก่อนแบบนี้ ทำเป็นฟังก์ชันไว้ก่อน ส่วนไอคอนมันจะใช้เป็น icon icon object ไอคอนที่มันมีวงเล็บแล้วก็ i ใหญ่ c o n s dot มาชื่อเอาตัว filter แล้วกัน f i l หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย filter หนึ่งแบบนี้ นะครับ ใส่คอมมาไว้ แล้วก็คอมมาไว้แบบนี้ นะครับโอเคครับทีนี้มันจะ reload ใหม่ นะครับแล้วทีนี้มันจะลองใหม่นะครับปั๊บเห็นไหมครับก็จะมีเลขหนึ่งง่ายๆแบบนี้ขึ้นมานะครับมีสี่ตัวนี่ cursor วางนี่ครับมาสเตอร์จะล้อมมาด้วย row ครับวัตถุตัวจะซ้ายขวากัน wrap with row นะครับแล้วก็ทำการ copy C ไปใส่วางครับ สอง สาม สี่นะครับก็เปลี่ยนชื่อครับง่ายๆจะพึ่งนะครับเอ๊ะวันนี้หมอเป็นไร นะครับ สองเห็นทัดแทนกันได้วะ สาม แล้วก็สี่ไปแบบนี้ ดูวิธีการนะครับเสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการฟิลเตอร์ใหม่อ่า reload ใหม่ครับ กดใหม่ครับก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ง่ายๆแบบนี้ ไม่งงนะไม่งงนะ ต่อไปครับในโจทย์บอกว่าเฮ้ยพี่ไอ้รูปไอ้สีตัวเนี้ยมันอยู่ตรงกลางนะมาสเตอร์ก็จะทำการนะครับตรง row ตัวเนี้ยพิมพ์คำว่า main ครับ main axis align อ่าหรือ x assignment แล้วก็ให้เป็น main main axis เป็นแบบ center ถ้ามี n ขวาสุด allow แบ่งเป็นสี่ส่วนและตัวตัวนั้นอยู่ตรงกลางนะครับจะเลือก center ดีกว่าว่าโจทย์เป็น center นะครับแล้วมันต้องทำการกด reload ใหม่ เอาเขาลงไปก่อนครับเพราะต้องเกิดตอน builder นะครับเราได้สี่ตัวละง่ายๆแบบนี้ โอเคครับมาสเตอร์ถือว่าตัวนี้มันเป็นที่ต้องแยกกันครับเอา cursor วางอยู่ที่ row อีกทีนึงครับทีนี้มันจะล้อม row ด้วย padding ครับ มาสเตอร์ cursor วางลง row เนี่ยล้อมมันด้วย padding Wrap with padding นะครับ มันตั้งค่าอยู่ที่แปด อ่ะ มันจะลองขอเป็น สิบหก แล้วกันนะ ง่ายๆครับ แล้วก็กด reload ใหม่ ดูนะครับ ปั๊บ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีหางขึ้นมาหน่อยละนะครับ นี่คือตัวแรก ตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ แบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ มาสเตอร์จะทำการ มาสเตอร์จะทำการประกาศตัวแปรที่เป็น index หนึ่งตัวครับ คืองี้ รูปภาพเราเนี่ยถูกส่งมาเป็นรูปแบบของ array เดี๋ยวจะขออนุญาตตรงนี้นิดนึงครับ ขออนุญาตกด Ctrl F search หาคำว่า sharp สามตัว แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการดูแต่ตัวแรก ตัวที่สอง อันนี้เราขออนุญาตใส่ command slash ครับ นะครับ แล้วก็ตัวที่สามแบบนี้ command slash ไป นี่คือ result ไงนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้มันต้องกด F ไปก่อน ดูวิธีการนะครับ อ่ะ ทีนี้มันต้องการขอหยุดนะครับ ฉันขอหยุดครับ แล้วขอรันใหม่ เออนะ ไอตัว iPhone นี่มันไม่ค่อยยอมหยุดนะ เดี๋ยวนะ ฉันขอ Home Device แล้วก็ Home ไปก่อน มันนี่ไม่ใช่อีมูของ iPhone ครับ มันดูแหม่งๆไงไม่รู้ นะครับ โอเคครับ เอาขออนุญาตรันใหม่นะครับ Run without debug ใหม่ แป๊บนึงนะครับ แต่เห็นไอเดียครับ คืองี้ เห็นตรงนี้ไหมครับ ปั๊บ แป๊บนึงนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวนะครับ เราพาคุณไปดูนี่ นี่คือการ read เอ พี ไอ พอ read เอ พี ไอ เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ for loop มานะครับ มันจะมีการทำ string เสร็จแล้วเราจะได้ค่านี่ไง เราได้เอา product มาทำการ add แบบนี้นะครับ เราก็ได้ เรา เราก็ได้ค่าของโมเดลแล้วนะครับ โอเค น่าจะได้ แต่ตรงจุดหนึ่งคือ ทางนี้นั้นเนี่ย มาเตอร์ตรงนี้ครับ เห็นตรงที่มาเตอร์เอาค่า เดี๋ยวพูดนะครับ ปั๊บ บวกบวก string อันนี้คือตัวตัดคำไงนะครับ เราจะมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อว่า เดี๋ยวนะครับ เนี่ย อันนี้คือ list ของ list array ทีหนึ่ง เห็นไอเดียนะครับ ไปเทสกัน รันก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ตรง alert show alert เนี่ย show alert จะทำการส่งค่า image มา เห็นไหมครับ ตัว image ตัวเนี้ยมันจะมีค่าเป็น array ครับ เดี๋ยวผมนึงนะครับ ปั๊บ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 เดี๋ยวนะครับ รอรันแป๊บนึงครับ โทษที รันนานไปหน่อย เดี๋ยวนะ นะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้แป๊บนึงนะครับกำลังรันอยู่นะครับสำหรับใครที่ตามไม่ทันหรือว่ายังไงนะครับมาสเตอร์แนะนำว่าให้คุณไปที่ GitHub ของมาสเตอร์ตรงนี้ นะครับ มันจะมี github dot com เนี่ยนะครับมาสเตอร์ไปที่ตัวนี้ครับ g i t h u b dot com slash m a s t r master u n g อึ่งแล้วก็ slash shopping mall ครับ s s o p shopping mall ตัวนี้ครับ คุณก็สามารถที่จะทำการนะครับ git clone หรือคุณจะยังไงก็ได้ครับนะครับ copy เป็นบางส่วนไปได้แบบนี้ นะครับ exit ทำไมล่ะถูกไหมครับ github dot com เดี๋ยวนะนี่ฮะตัวนี้ นะครับ คุณก็แค่ไปที่ไฟล์เนี่ยครับ อ่า lib นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่ state นะครับ ที่ชื่อว่า อ่าไม่ใช่ดิที่ body ดิ นะครับ state ชื่อว่า show product buyer เนี่ยตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถไป copy หรือจะไงก็ได้ครับ ไปใส่ที่คุณได้เลยนะครับไปดูว่าได้อย่างเอ่ย เอ๊ะอย่าเพิ่งนะครับ อือฮึ อือฮึ นะครับ อือฮึเดี๋ยวนะฮะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเมื่อกี้มันรันได้อยู่เลยนี่นา เดี๋ยวไปเริ่มดูก่อนนะครับ มาสเตอร์ขออนุญาตหยุดก่อน อ่า เดี๋ยวนะครับ iPhone สิบสอง อะไรเนี่ยนะครับ มันบอกว่า build สิบสอง Pro Max ไม่สามารถรันได้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นมาสเตอร์ขออนุญาตดูนะ ถ้าใครเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาเงี้ย เช่นคุณเราทำการสั่งรันแล้วเนี่ย ดูนะ มาสเตอร์ทำการรัน แล้วก็ without debug ใหม่ ขออนุญาตรันใหม่นะครับ ให้เห็นไอเดียก่อน เมื่อกี้ยังรันได้เลยนะครับ iPhone จะเป็นอย่างนี้เสมอ เห็นนะครับ นะครับ โอเค นะครับ สิบสอง Pro Max ตัวเธอขออนุญาตแก้ตัวนี้หน่อยครับ ไปที่ Explorer ครับ ถ้าใครเจอ error คล้ายๆอย่างนี้ครับ นะครับ ให้คุณไปเปลี่ยนมันเป็น สิบ หายเลย มันจะไปที่ มาเลือกขยุ่มตัว เอ พี ไอ ก่อนนะครับ แล้วก็ lib นะครับ iOS นะครับ มองหาคำว่า profile ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดใช้งานตรงนี้ครับ แพลตฟอร์มนี้ครับ เปิดมาสไลด์ไปนะครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็น สิบ ก็พอ แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วคุณก็ลองสั่งรันใหม่ครับ น่าจะได้ ฉันจะ Terminal นะครับ เอาทุกที run without debug ใหม่ ตึ้งโป๊ะ โอเคครับ น่าจะหาย เอ๊ะ ไม่ได้ เดี๋ยวต้องรันที่เป็นภาษา Dart run without debug ใหม่นะครับ รันใหม่นะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวนะครับ ให้มันตัว Xcode build ก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวผม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอนุญาตติดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาแก้ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้มันต้อง flutter clean ไง ต้อง flutter clean แล้ว flutter run ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา มาแก้ตัว iPhone แล้วกัน เราขออนุญาตปิด iPhone ไปก่อนแล้วกันนะครับ Command Q ไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เราขออนุญาตไปเปลี่ยนใช้ Android ดีกว่า ฉัน view อ่า Command Palette นะครับ run แล้วก็เลือกตัวเป็น Android ดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเข้ามาแก้ มันเกี่ยวข้องกับ อาร์ม อะนะครับ โอเค แล้วก็เอามาเป็น Android แล้วกันง่ายดีนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาเริ่มการรัน แล้วเข้าเป็น Out Debug ใหม่ อย่างนี้ดีกว่าครับ ไม่เสียเวลาคุณด้วย ขอโทษทีนะครับ ออกนอกเรื่องไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยเมาส์มันชอบไปเบิ้ลแบบนี้ปั๊บ เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ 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 ปั๊บตรงเนี้ยพอดีมันทำเป็นพอร์ต ตรงเนี้ยมันแก้พอร์ต ตรงเนี้ยมันก็หายอะนะครับ แต่ว่ามันต้องไปแก้ในตัว Xcode ด้วย เดี๋ยวมันได้ค่อยกลับไปแก้ เดี๋ยวค่อยทำเป็นวิดีโอแก้ให้ดีกว่า รอแป๊บนึงนะครับบางทีมันจะไม่ตัดวิดีโอครับให้คุณเห็นว่า มันช้ายังไงนั่นเอง ดันไปสร้างนี่อีก เออ เอ๊ะวันนี้เป็นไรเอ่ยนะครับ ทำไมล่ะโลก อือหือ ทำไมรวนจังเลยวันนี้ iPhone i i Pixel สี่ นะครับ Run without debug ใหม่สิ อย่าดื้อ อย่าดื้อ โทษทีนะครับ เครื่องมันรวนๆครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ย วันนี้มัน มันดันไม่ยอมส่งไปที่ตัว Emulator มันดันส่งไปที่ตัว Chrome แทน เพราะอาจจะรันมันไวก็ด้วยก็ได้ใจร้อนไง ความจริงมันต้องรอให้ด้านล่างเนี่ย เปลี่ยนเป็น iPhone สี่ ก่อน อย่าดื้อนะจ๊ะ อ่ะ เร็วๆวิ่งเข้า อือหือ รันนานเลย เอ๊ะ ดูที่ว่า ซี พี ยู ก็เป็นไรหรือเปล่า นะครับ ซี พี ยู ก็วิ่งเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนี่นะ ไม่ได้วิ่งเยอะแยะมากมาย เนาะ อืม เดี๋ยวนะครับ เราใจร้อนอ่ะ ต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ เป็นเร่งมัน เดี๋ยวมันก็นั่น นะครับ ตอนนี้ก็นู่นนี่รันไปตัด ตัดเล็บไปตัดเรื่อง แต่ยัง มาละ โอเค เอ พี เค ละ โทษทีนะครับ ทำให้เสียเวลานะครับ โอเค เริ่มวิ่ง เราจะผิดเองไม่น่าไปใช้ไอ้ตัว iPhone เลยนะครับ เดี๋ยวล่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไปแก้ อ่ะ มาละ เร็ววิ่ง อือหือดูเขา นั่นก็มันทำงานไม่ทันนะนะ นะครับ โอเค แล้วเลิกวิ่งเข้าไป ดูนะครับ ปั๊บ อ่า แล้ววิ่ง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  โหลดมาละกำลังโหลดอยู่ครับ ช้าหมดทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาสเตอร์ลองกดที่ร้านมาสเตอร์อึ่งใหม่นะครับ ปั๊บแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ฉันกดที่รูปสุนัขเห็นไหมครับ ก็จะเป็นต้าค่าแบบนี้แหละ ง่ายๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่า แล้วเราจะเปลี่ยนรูปภาพที่อยู่ข้างในนี้ได้ยังไง คิดตามมาสเตอร์นะครับ มาสเตอร์จะไปประกาศตัวแปรขึ้นมา ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ นะครับ เป็นตัวแปรที่เป็น global ครับ ฉันประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว ดูนี่ครับ มันจะอยู่ใต้ตรงส่วนนี้แหละนะครับ อันนี้อยู่ที่ตัวโชว์ product buyer นะครับ ฉันอยู่ที่โชว์ product buyer ขึ้นไปด้านบนครับ ฉันไปประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว เราจะตั้งชื่อว่า int ครับ ตัวนี้จะเป็น integer นะครับ เราจะชื่อว่า index ของตัว image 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 มีค่าเริ่มต้นเนี่ย มันให้มันมีค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์ก่อนแบบนี้ นั่นหมายความว่าตัวนี้มันมาเป็น array ไง คิดตามมาด้วยนะครับ มันเป็น array นะครับ ตัวที่เราทำการโชว์ภาพ มาหาตัวนี้ก่อนที่โชว์ alert นี่นะครับ ตอนส่วนในส่วนที่เราทำการโชว์ภาพเนี่ย เราเอา เราเอาค่าของตัวนะครับ ที่ได้จากฐานข้อมูลเนี่ย array ตำแหน่งศูนย์ มันก็จะเปลี่ยนเป็น array ตำแหน่งของตัว index นะครับ in index ของตัว image มาเล่นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะทำแบบนี้ครับ ทุกครั้งที่มาสเตอร์ทำการนะครับ กดที่ไอคอนหนึ่งเนี่ย มาสเตอร์จะให้มันทำ set state ครับ โดยการ sets ครับ set state นะครับ และให้ค่าของตัว index มีค่าเท่ากับศูนย์นี่คือเพราะว่าเราคลิกรูปรูปแรกไง แต่เราต้องการจะดูครับ ฉันจะ print print ฉันจะ print ครับ ฉันจะ print นะครับ ใส่ quote ขอ sharp สักสามตัว ขอ sharp สามตัวหนึ่งสามแบบนี้ครับ แล้วบอกว่า index ของตัว image มีค่าเท่ากับใส่ dollar sign ของตัว index image ไปแบบนี้ ไม่งงนะ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็จะ copy ครับ มันมีทั้งหมด สี่ ตัวไง สอง สาม สี่ เหมือนกันครับ ฉันอยู่ในส่วนที่เป็นฟิลเตอร์สองนี้ มาสเตอร์ก็เพจออกไปกำหนดให้ถ้ากดปุ๊บ image ค่าเป็นหนึ่งไป เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ V ครับฉันก็กำหนดค่า image เนี่ยเป็น สอง ไป ไม่งงนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆไง แล้วก็ V ครับ นะครับ แล้วก็ สาม ไปแบบนี้ คลิกขวาเปิด Format Document ครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์ก็ทำการใส่ reload ใหม่หนึ่งที ดูหน่อยนะครับ reload ใหม่หนึ่งทีนะครับ ฉันขอดูฟิลเตอร์นะครับที่เกี่ยวกับ sharp สามตัวเท่านั้นแบบนี้นะครับ ดูใหม่นะ ทีนี้มาสเตอร์จะลองกดตัวนี้ใหม่ใหม่ครับ เมาส์มันไปโดนนะครับตัวหนึ่งฉันขอเป็นลูกหมาเนี่ยเล็กๆดี กดตัวแรกครับ นี่ไง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไม่งงนะครับ แต่คุณบอกว่า อ้าว ทำไมเราทำ set state แล้วเนี่ย รูปภาพมันไม่ยอมเปลี่ยนล่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ครับ ตัวตัว alert dialog เนี่ย มันเป็นมันเป็น builder มันเป็น builder ถ้ามันเป็น builder เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณทำการสั่ง set state เนี่ย เพราะว่า state หลักเนี่ย มันจะมันจะเป็น pause อยู่ คุณต้องทำการสั่งให้มัน builder ตรงนี้ด้วย ต้องต้องต้องทำ stateful อยู่บน builder ด้วย นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะมาที่ตรงนี้ครับมาสเตอร์จะมาที่แป๊บหนึ่งนะครับปั๊บ ฉันจะกลับมาที่ตัว alert ตรงนี้ใหม่นะครับ โอเคปั๊บปั๊บปั๊บนี่คือ show alert เห็นตัว alert ตรงนี้ไหมครับเพื่อหาแม่มาอยู่นี่ หารูปมันไม่เจอครับโอ้รูปอยู่ไกลเลยนะครับ มันก็จะแดกคำว่า alert dialog ไว้ก่อนดูนะครับ ฉันแดกนี่ไว้หาเลยให้เจอครับนี่ไงเจอแล้ว กด Ctrl X ไว้นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็จะทำการทำสิ่งชื่อว่านะครับ stateful builder ครับ S T A T E F stateful builder enter ไปนะครับ แล้วก็ Ctrl W ไปครับ เลือกเป็น contact set state แบบนี้ แล้วคุณก็แค่ Ctrl V ครับมาสเตอร์เอามาสเตอร์ทำการสร้าง stateful builder ขึ้นมา stateful builder มานะครับ แล้ว set state แบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ stateful builder น่าจะ O น่าจะ O น่าจะ O เอ๊ะ มันมีตรงไหนแดงๆ ตรงนี้เขามากเกินมาสองตัวนี่หว่า ปั๊บแบบนี้ครับ โอเค คลิกขวา format document ครับ ทีนี้มันจะลองกด reload ใหม่ ดูนะครับ ปั๊บ นะครับจะกด reload ใหม่นะครับ โอเค แล้วลองเลือกใหม่ครับ ดูนะครับ แล้วก็เลือกนี่หนึ่งที จะเลือกตัวที่หนึ่งแล้ว ตัวที่สองครับ อย่าเพิ่งนะครับ ตัวที่สองพอใส่ตัวที่สองมันก็จะใช้เวลาโหลดไปเลยครับ ตัวที่สามแป๊บนึงนะครับมันโหลดหน่อยนะครับมาสเตอร์ขออนุญาตแก้ไขตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงส่วนที่ตอนตอนโหลดเนี่ยมันโหลดไม่ทันไง อย่าเพิ่งนะมาสเตอร์จะมาดูตรงส่วนที่โหลดตรงนี้ cat network image นะครับ cat network image เนี่ยมาสเตอร์ใช้มันโฮหน่อยมาสเตอร์เอา cursor วางอยู่ตรงสิ่งนี้ อื เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ Cat Network Image ใส่คอมมาแล้วก็ Placeholder ครับ Placeholder คือในขณะโหลดให้กดเฟซครับ Placeholder นะครับ ฉันจะ S S O P Show Progress ครับ เอาติวติ้วมาคอยแบบนี้นะครับ โอเค คลิกขวา Format Document ใหม่แบบนี้ ไม่งงนะครับ มันจะบอกว่าตรงส่วนของ Cat Network Image เนี่ย ถ้าโหลดภาพ ถ้ายังโหลดไม่ได้เนี่ยให้เอาติวติ้วมาโชว์ อ่ะ ทีนี้มันจะลองดูใหม่นะครับ มันจะทำการกด reload ใหม่ มันจะเอารูปอื่นบางที่ไม่มีนะ ดูนะโป๊ะ ดูนะ เดี๋ยวจะติ้วก่อน ป๊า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 เห็นนะ ถ้ายังโหลดไม่ได้เนี่ย มันจะขึ้นติ้วๆมาก่อนแบบนี้ จะลองเลือกรูปที่สองนะครับ สาม สอง หนึ่ง โป๊ะ ติ้ว ติ้ว ติ้วแบบนี้ก่อน แล้วถ้าโหลดได้จะได้แบบนี้ รูปที่สาม โป๊ะ โป๊ะ สี่ โป๊ะ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนรูปได้นั่นเองนะครับ กดที่ลงไป เอาใหม่ดิ ตรงนี้ ในโหลด เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ ฉันกด เปลี่ยนรูป นะครับ พัดลมนะครับ เปลี่ยนรูป ไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูป แบบนี้นะครับ โอเคครับ น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ ครับ ใน อ่า ตอนนี้เราสามารถที่จะทำการคลิกที่ Image Button และสามารถเปลี่ยนรูปภาพที่อยู่บน Alert Dialog โดยการสร้างเป็น Stateful Builder เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำตัว Among บ้างนะครับ มาเริ่มด้วยขอโทษด้วยวิดีโอยาวมากเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตเบรกก่อนนะครับ มันก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ